ผมว่าภาพรวมอสังหาปีนี้นะครับก็ไม่ได้ต่างมากจากปีที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับก็ อย่างที่เรียนครับว่าเราก็ได้ผลกระทบจาก แอล ที วี มานะครับสงครามการค้าค่าเงินบาทใช่ไหมครับพอปีนี้เราก็มีเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ข้อดีของมันคือว่าเราก็เหมือนจะมีภูมิต้านทานมาตั้งแต่ปีที่แล้วอสังหาทุกเจ้านะครับรวมทั้งอนันดาเนี่ยได้มีการปรับตัวมาระดับหนึ่งเรามีการ launch โครงการน้อยลงพยายามหมุน inventory มากขึ้นโฟกัสในสิ่งต่างๆเรื่อง cost เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ทั่วไปไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่แต่ว่ามันสภาพการเตรียมตัวของเรามันดีขึ้นมากกว่า ก็คงจะยึดกลยุทธ์ที่เราเริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะเพิ่มเติมก็เรื่องของ cost คิดว่าปัจจัยที่เราควบคุมได้ภายในบริษัทเนี่ยก็คือการปรับตัวโครงสร้างของต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารพวก จี เอ ต่างๆเนี่ยเราก็มีแผนว่าจะ cut ลงสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของ Selling Promotion การขายเนี่ยเราก็มีการตัดลงโฆษณาให้ productive มากขึ้นผมคิดว่า part ของต้นทุนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส จี แอนด์ เอ เราน่าจะ control อยู่ที่เหลือคงใช้ success story จากเมื่อปีที่แล้วถ้าจะดูงบอนันดาจะเห็นว่าปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเรามี rate ในการ turn inventory ได้สูงสูงกว่าปี สิบแปด ที่เราเคยทำได้เป็นปีที่ดีของเรานะครับผมคิดว่าถ้าเรา carry success story มาโฟกัสให้ถูกจุดเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ดีขึ้นแล้วก็มีกลยุทธ์ที่เราเรียกว่าเป็น project level เนี่ยเพราะแต่ละ location มันจะไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าเรา continue ตรงนั้นมาเนี่ยเรายังเชื่อว่าเราสามารถ turn inventory ได้ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ตัว top line revenue เนี่ยเข้ามาประกอบกับต้นทุนที่ต่ำลงผมคิดว่าเราคงรักษา เอ็น แพ ที หรือรักษา margin ภาพรวมได้อย่างต่อเนื่องจากปีที่แล้วครับ ต้นทุนอย่างที่ผมเรียนนะครับโดยเฉพาะ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้สักประมาณห้าร้อยล้านซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลไปที่กำไรสุทธิหรือ เอ็น แพ ที ตรงๆอีก part หนึ่งก็เรื่องของดอกเบี้ยจ่ายจริงๆต้องเรียนว่าเรามีการ raise fund มาตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อมาคืนเงินบอนด์ที่จะครบกำหนดปีนี้ล่วงหน้านะครับเพราะเราอยากจะทำอะไรที่ไม่อยากให้มันมีความเสี่ยงใช่ไหมครับที่เหลือก็ต้องดูต่อไปว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยระหว่าง interest กับ liquidity เราคงต้อง balance out ตรงนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าเราคงต้องพยายามลดต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายแหละแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องดูว่า liquidity ของบริษัทเนี่ยยังเดินไปได้อย่างมั่นคงครับ อย่างที่เห็นได้ชัดคือเราพูดมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้จะเป็นปีแรกที่จับต้องได้จริงๆก็คือเรื่องของ recurring income นอกจากการสร้างคอนโดแล้วเนี่ยธุรกิจที่เราลงทุนไปแล้วที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลเนี่ยก็คือตัว Service Apartment ทั้งหมดตอนนี้อนันดาทำไปแล้วห้าโครงการนะครับปีนี้จะมีสองโครงการที่พร้อมรับรู้รายได้ก็ตรงพระรามเก้ากับตรงสุขุมวิทซอยแปดนั่นก็เป็น part หนึ่งเรื่องของ Service Apartment เรื่องของโครงการอื่นๆอย่างที่บริษัทได้ออกข่าวไปแล้วเช่นตัวไปร่วมทำโครงการร่วมกับ บี ที เอส หรือ U-City นะครับที่ตรงธนาซิตี้ตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะโครงการของ Mixed Use ผมว่า Mixed Use Concept เนี่ยสำหรับประเทศไทยเองก็ไม่ได้ถือว่าใหม่แต่คำถามของ Mixed Use คือ Mix อะไรกับอะไรผมว่า Combination ของ Mixed Use ต่างหากที่จะเป็นตัว ตอบโจทย์ว่าอันไหนที่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคมากกว่ากันนะครับทางอนันดาเองก็มีแนวคิดที่วันนี้อาจจะยังไม่ขอลง detail นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวในช่วงกลางๆปีนะครับว่า Mixed Use ในแนวคิดของอนันดาเนี่ยที่จะตอบโจทย์ชีวิตของคนรุ่นใหม่เนี่ยคืออะไรนะผมว่าก็เป็นอีก area หนึ่งที่เรา explore อยู่ว่าเนื่องจากตลาดคอนโดเนี่ยมันก็ไปได้ของมันเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้พุ่งสูงเมื่อเหมือนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเราคง diversify port ไปทำอะไรต่างๆ มากขึ้นครับ ต่างจังหวัด potential ที่เรามองก็คือตามหัวเมืองใหญ่กับเมืองท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ พัทยาภูเก็ต หรือกลุ่มของ อี อี ซี Mixed use ที่ตอบโจทย์ในแต่ละ location เนี่ยก็คงต้องดูความต้องการที่ต่างกัน ผมคิดว่าตอนนี้ความมั่นใจที่เราจะไปเนี่ยเรามองจาก Service Apartment ภาคของ Service เนี่ยเราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน จากนั้นมันก็คงจะขยับไปเป็นลักษณะของการที่ทำ residential ที่เป็น long term เป็น vacation area มากขึ้น เพราะของกรุงเทพมันจะเป็น expat อยู่ทำงานอยู่ทุกวันเป็น business hotel แต่ว่าที่เราจะก้าวออกไปเนี่ยความมั่นใจผมว่าด้วยสถานการณ์ที่เมืองไทยยังไงก็ตาม เราก็ยังมีความมั่นใจว่าจุดเด่นของเราคือการท่องเที่ยว ช่วงนี้อาจจะมีไวรัสนักท่องเที่ยวอาจจะลด มันเป็นแค่ sentiment ที่เข้ามาชั่วคราว ยังไง destination Thailand destination ก็ยังเป็น destination หลัก ผมว่าจุดแข็งของเราเลยนะครับ อาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างอื่นเป็นการท่องเที่ยว ดังนั้น ผมว่าทางอนันดาก็มองว่าเราก็อยากจะไป tap หรืออยากจะไปมีธุรกิจบางส่วนที่เกี่ยวตรงกับการท่องเที่ยวของประเทศเป็นหลัก ปีนี้เป็นปีแรกที่เราตั้ง International Business Unit ขึ้นมา เพื่อจะ tap ลูกค้าต่างชาติ แต่ต้องเรียนว่าทั้งๆที่ปีแล้วเราไม่มี เราก็มีพอร์ตของอนันดาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็เป็นลูกค้าต่างชาติอยู่แล้ว ดังนั้นก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยเราตั้งใจว่าจะบุกตลาดต่างชาติเต็มที่อย่างที่เราได้ออกข่าวไปแล้วนะครับ แต่แม้กระทั่งมีไวรัสเองก็ตามเนี่ยเราก็ยังมีความเชื่อว่ามันเป็น sentiment ชั่วคราว และถ้ามองโอกาสในวิกฤต ผมมองว่า potential customer ของเราอย่างที่ทราบก็คืออยู่ในกลุ่มของประเทศจีน ผมว่าด้วยการที่เขามีวิกฤตในบ้านเมืองเขาเนี่ยมันก็เป็น opportunity ในการที่เขาอยากจะหา second home ผมยังเชื่อลึกๆว่าเมืองไทยยังเป็น destination ต้นๆของเขานะครับ สิ่งที่เราขาดอยู่หรืออยากจะได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ ก็คือเรื่องของแพ็กเกจที่มาคู่กับอสังหาของเรา ผมเชื่อว่าคอนโด location pricing environment ของเราอ่ะมันชนะเพื่อนบ้านอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ขาดคือเช่น สิทธิ์ในการอยู่อาศัยวีซ่าถ้าพูดตรงๆนะครับอย่างประเทศมาเลเซียมันเขาก็จะมีแพ็กเกจที่คู่ไปกับอสังหาว่าถ้าซื้ออสังหาด้วยราคาเท่านี้เนี่ยคุณได้แพ็กเกจอยู่ สิบ ปีอย่างเงี้ยนะครับก็ผมคิดว่าถ้าเรามีการปรับกฎหมายให้เข้ากับโลกปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันจะช่วยส่งเสริมภาคอสังหาของเมืองไทย แล้วภาคอสังหาอย่างที่เรียนครับมันเป็นต้นน้ำของหลาย ๆ สิ่ง value chain ของอสังหาค่อนข้างยาวไม่ว่าเป็นก่อสร้าง เวลาคนต่างชาติเข้ามาอยู่มันต่อเนื่องไปถึงอาหารการกินห้าง retail ต่าง ๆ มันไปได้ยาวมากๆนะครับผมคิดว่าการกระตุ้นให้สร้างตลาดใหม่ สร้างให้คนเข้ามาอยู่ในเมืองของเรามากขึ้นโดยที่ไม่ได้ไปกระจุกอยู่ใน demand เดิมๆเนี่ยผมว่ามันจะเป็นการสร้างความต้องการใหม่และสร้างฐานปัจจัยที่ส่งเสริมเศรษฐกิจอันใหม่ๆได้อย่างดีครับ จริงๆก่อนหน้าเกิดโควิดเนี่ยเขาก็ shop around อยู่แล้ว ยกตัวอย่างฮ่องกงครับก็มีปัญหาเรื่องการประท้วงอยู่แล้วนะก่อนโควิดนะครับมีระลอกแรกเนี่ยออกมาแล้วมี Data ชัดเจนว่าไปประเทศมาเลเซียเยอะที่สุด ถ้าดู Data จริงๆเขามาดูประเทศไทยอย่างที่เรียนครับพอมาติดเรื่องสิทธิการอยู่อาศัยเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องเลือกมาเลเซีย แต่ถ้าเกิดเทียบว่าถ้าทุกอย่างเท่ากันอย่างสังเกตว่าคนจีนมาเที่ยวไทยมากที่สุดเขาชอบคนไทยเขาชอบอาหารไทยเขาชอบ culture เรามากกว่าผมคิดว่าด้วยโควิดมาบวกด้วยเนี่ยวันนี้ถ้าเราเป็นคนฮ่องกงลองคิดในใจเราเนี่ยโอ้โหเราเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตเราคงต้องหา alternative ให้กับชีวิตละผมคิดว่าวิกฤตครั้งนี้อาจจะเป็นตัวตอบโจทย์เขาชัดเจนว่าเขาไม่สามารถที่จะมีที่อยู่ที่เดียวได้ถ้ามีกำลังที่สามารถไปหา second home ได้ครับ ธุรกิจอสังหาเนี่ยมันเป็น capital intensive มากดังนั้นเงินทุนเป็นหลักสำคัญมันทำให้อสังหาที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเจ้าใหญ่ๆเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบกับรายย่อยหรือรายเล็กสายป่านยาวกว่าดังนั้นถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งอนันดาเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ยตัว cash position ของเราเมื่อปิดปีที่แล้ววันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันสิบเก้าเนี่ยเรามีรวม เจ วี ด้วยเรามีทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับก็ถือว่าเป็น cash position ที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีไลน์ของแบงค์ที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับสถานการณ์ต่างๆตัว ratio ที่ทุกคนจะดูกันมากๆคือ debt to equity ดี อี ratio เนี่ยเราก็อยู่ในสถานภาพที่ดีมากๆนะครับสมมุติ trade even bond coverage ที่ สองจุดห้า เรายังอยู่ในระดับหนึ่งนิดๆนะครับผมคิดว่าเรารักษาวินัยทางการเงินได้อย่างดีผมว่าในยามวิกฤตวินัยทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ growth สำคัญแต่ว่ายามที่วิกฤตหรือขาลงเนี่ยตัวสภาพคล่องตัว debt to ratio ต่างๆผมว่าเป็นสิ่งที่อาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำนะครับซึ่งเราทำได้ดีต่อเนื่องมาสองปีแล้วแล้วเราจะทำต่อไป ตัวยอดโอนเราอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับปีที่แล้วเราทำได้ สองหมื่น ก็โตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องถามว่าทำไมโตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราอยากส่งเป้าให้กับตลาดแล้วบอกว่าเราทำได้จริงผมว่า สองหมื่นสองพัน ล้านเราก็มีแผนที่พยายามจะ achieve ให้ได้ส่วนของการ launch เนี่ยอย่างที่เรียนครับว่าเราก็ adjust ไปตามตลาดเราก็เป็นอสังหาที่ปรับตัวค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเทียบกับหลายๆเจ้าเนี่ยเราปรับเหลือหนึ่งโครงการจริงๆแล้วเรามีที่ดินเนี่ยที่พร้อมพัฒนาทั้งหมดแปดโครงการคำว่าพร้อมพัฒนาคือไม่ใช่แค่ซื้อที่เนี่ยเราเตรียมที่ไว้แล้วหลายที่มีดีไซน์แล้วด้วยซ้ำแต่เราคิดว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยเราก็พูดคุยกันในระดับ management ว่าเราลดลงมาเหลือเจ็ดเหลือหก ห้าจนกระทั่งเหลือหนึ่งแต่โครงการหนึ่งโครงการที่เราจะเปิดเนี่ยเป็นโครงการที่มี project value ค่อนข้างสูงคือ แปดพันห้าร้อย ล้านอยู่ตรงสะพานควายนะครับก็เป็นแบรนด์ ไอ ดี โอ ติดรถไฟฟ้าครับตรงนี้ศูนย์เมตรนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็น key สำคัญน่าจะเป็น key success ของเราก็คือเมื่อก่อนเราเคย launch สะพานควายปีที่แล้วอยู่ตารางเมตรเกือบ สองแสน ปัจจุบันที่เรากำลังจะ launch กลางปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งสามเก้าก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน มัน drop ลงมาชัดเจนนะครับทำให้กำลังซื้อของผู้บริโภคเนี่ยจำนวนคนที่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างเยอะผมคิดว่าด้วยปัจจัยตรงนี้เรื่อง pack price เรื่อง location จะเป็นตัวสำคัญที่จะกำหนดความสำเร็จของโครงการต่างๆไม่ใช่เฉพาะของอนันดาของทุกเจ้านะที่จะเปิดในปีนี้ครับ